ตัวแรกอ่ะเอานี้มาเสร็จแล้วเนี่ย เรื่อยๆเรื่อยๆไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยไป เอาลงบอกลงนอกนะครับ
ของเราระวังนะของเรา
อย่าเข้าใกล้รถเลยนะครับ มานี่
คนนี้ดีข้างนอกกันคนนี้ของเราระวังนะ
ระวังด้วยนะครับ
อะไรป่ะ
ได้แล้ว
บอสิบห้าแล้วบอสิบห้าแล้วเลยเลยเลย
เฮ้ยโอ้โห
เอาไปไม่เอาไป
ใหญ่จัด
เก็บภาพบรรยากาศมันใช่ใช่
ได้ไหม
บอกว่ามันจากการจะนะ
เปิดนิดเดียว
เปิดนิดเดียวพอ
หรือจะให้มันล่วงมาเลยพี่เอาตรงนี้พี่อีกงานนึง
เอาไม้ได้ก่อน
เออเดิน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 
เดี๋ยวผมยู่ผมยู่
ระวังนะดูหัวก่อนดูหัว
ไม้มางางนี่ เออไม้งางนี่
นี่นี่นี่
แต่หัวมันโผล่ปล่อยนะเอาเลยนะ
มุกขึ้นไปข้างบนอย่างนั้นนะ
มาแล้วนะผมปล่อยแล้วนะ
ค่อยค่อยค่อย
เฮ้ยระวังระวัง
มาแล้วมาแล้ว เร็วเร็วไว้
เออ
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยล็อกแล้ว
สิบห้าแล้วนะครับใช่ไหม
รัดหัวไว้
พอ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 เพิ่มเพิ่ม
เอาต่อไป
ไหนต่ออีกฝั่งนู้น
เอาให้แน่นะ
มันไม่พ้นหรอกพี่งูจงอางมันไม่พ้นหรอก
แล้ว
กี่เมตร กี่เมตร
ประมาณสามเมตรกว่าสามเมตรครึ่ง
เอาเอาหัวใส่ก้อนเอาหัวใส่ก้อน
วางมือเฮ้ยปล่อยเฮ้ยต้อง
มือนะมือนะ
จับไปก่อนนะระวังจับไปก่อนนะอย่าปล่อยนะ
เฮ้ยถุงรั้วเปล่า
นะ
เอาออกออกออก
ใครจะจับอ่ะ
เพราะผมคิดไว้อยู่ไงไงเออ เอาปล่อยนะเปี้ยเลยเปี้ยเลยแล้วให้ชัน
เอ่อรถมันก็หยุดข้างหน้าตรงแถวแถวหน้าค่ายไซโยก เราก็คิดว่ามันจอดทำอะไร
เราเลยจอด
เออเราก็เลยจอดจอดเสร็จรถมันอ้อมอ้อมเสร็จเราถึงเห็นว่าเป็นงูแล้วมองมาใกล้ๆมันก็คือจงอางเลย เราก็เลี่ยงเลี่ยงมานิดนึงมันไม่ข้ามไปฝั่งนู้นมันดันหันหลังกลับเลยกลับลอดใต้ท้องรถไปเราก็คิดว่า
ใต้ท้องรถไหนเราเหรอ
ใช่เราก็คิดว่าเราจอดอยู่นิ่งๆเราจะให้มันเลื้อยไปเราไม่เราไม่อยากเหยียบอย่างเงี้ยแล้วก็มาจอดที่ปั๊มปตทจำบึงมาดูก็ไม่เห็นมีอะไรก้มดูแล้วอะไรดูแล้วแต่ไม่ได้เปิดฝากระโปรงก็เลยขับมาต่อมาจอดที่นั้นเนี่ยแล้วก็กำลังจะลงมันก็โผล่หัวมาตรงป้ายทะเบียนรถพอดีเลยเห็นว่ามันมันยังอยู่
ก็คือตกใจ
ตกใจ <laughs> ตกใจเลย
ก็เลยแจ้งเจ้าที่ว่าช่วยจับ
แจ้งแจ้งแจ้ง
แล้วเรารู้ไหมเป็นงูจงอาง
รู้ว่าเป็นงูจงอาง
อ๋อ